เปิดใจรังสิมันต์โรม ทำไมถึงกล้าพูดขนาดนั้น คำตอบ ถ้าสสกลัวแล้วประชาชนจะเหลืออะไร โรมรังสิมันต์ กล้าพูดจนต้อง save โรม ทำให้แฮชแท็ก save โรมขึ้นอันดับหนึ่ง เพราะรังสิมันต์โรมพูดว่า ใช่เขาคนนั้นที่สมศักดิ์เจียมและแอนดรูแม็กเกเกอร์มาเชลพูดถึงหรือไม่ เผยความในใจของรังสิมันต์โรมในเรื่องทัมมี่ทำไมถึงกล้าพูดอย่างนั้นในสภา รวมถึงเรื่องคดีความที่นำไปใส่ไว้ในประวัติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รังสิมันต์โรมบอกว่าคดีความของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคือเกียรติประวัติที่สำคัญยิ่งบนเส้นทางการต่อสู้นี้ และเหตุผลที่ต้องพูดเรื่องราวของวันเฉลิมในรัฐสภา เพราะต้องพูดเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับใครอีก ด้วยคำพูดดังกล่าวทำให้เขาคนนั้นโกรธสุดขีดที่โรมนำเรื่องของเขาว่าอาจเกี่ยวข้องกับการอุ้มวันเฉลิมไปพูดในรัฐสภา ส่งผลให้ save โรมขึ้นอันดับหนึ่งใน Twitter วันนี้จะย้อนไปฟังความในใจของรังสิมันต์โรมและเรื่องราวที่รังสิมันต์โรมได้พูดในรัฐสภา คำพูดสำคัญของโรมวันนี้อยู่ตรงที่ว่า ถ้าสสกลัวแล้วประชาชนจะเหลืออะไร สังคมไทยมันมีเส้นแห่งความกลัวบางอย่าง ที่ทุกๆคนพร้อมจะเงียบ ผมแค่เอาสิ่งที่คนเขาพูดกันอยู่แล้วมาต่อจิ๊กซอว์ให้เห็น สสรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกล เราไปฟังนะครับว่าวันนั้นที่ประชุมรัฐสภา สสรังสิมันต์โรมพูดเรื่องวันเฉลิมไว้อย่างไร
ครับ ถามได้ครั้งที่สามครับ
ขอบคุณท่านประธาน นะครับ จริงๆผมก็ยืนยันว่าผมคงถาม ไม่ตรงคำตอบท่านจริงๆแหละครับเป็นคงเป็นความผิดของกระผมเองนะครับ เก้าคนที่ผมหมายถึงนะครับผมหมายถึงเด่นคำแรก ผมหมายถึงอิทธิพลสุขแป้น ผมหมายถึงวุฒิพงศ์ ผมหมายถึงสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ ผมหมายถึง ชัชชาญชัชชาญ บุปผาวันผมหมายถึงไกรเดชลือเลิศผมหมายถึงชีพชีวสุดผมหมายถึงกฤษณะทัพไทย ผมหมายถึงสยามธีรวุฒิ ผมหมายถึงภูชนะ และกาสลอง ท่านประธานครับ นี่คือบุคคล ที่สูญหายในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ ขึ้นสู่อำนาจ ผมอยากให้ท่านกลับไปฟังคำถามผมดีๆแล้วตอบให้ตรง การตอบคำถามของท่านจะทำให้ข้อปรักปรำที่ประชาชนตั้งคำถามกับท่าน มลายลง แต่ถ้าท่านตอบไม่ดี สิ่งที่ประชาชนเชื่อก็จะกลายเป็นความจริง คำถามที่สามนะครับ ในขณะ ที่เราก็ไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าใครกันแน่ คือผู้ก่อเหตุคือผู้ที่อุ้มหายคุณวันเฉลิม แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงในสื่อออนไลน์ มีกระแสข่าวหนึ่งที่ได้เปิดเผยออกมา มีการเปิดเผยออกมาว่ามีบุคคลหนึ่ง ที่อาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนสำคัญหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการลักพาตัวคุณวันเฉลิม เรื่องนี้ถูกเปิดเผยผ่านเพจดังๆยกตัวอย่างเช่นเพจแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชล เพจสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งก็ปรากฏข้อเท็จจริงต่อไปว่ามีการตอบรับจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากผู้ใช้โซเชียลมีเดียเหล่านี้ก็คือประชาชนชาวไทยที่อยากจะรู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวคุณวันเฉลิม ส่วนตัวผมนั้นท่านประธานครับผมไม่ปักใจเชื่อในกระแสข่าวดังกล่าวผมก็รอฟังรัฐบาลว่ารัฐบาลจะตอบคำถามนี้อย่างไร เพื่อให้รัฐบาลช่วยยืนยันข้อเท็จจริงต่อประชาชน ผมจึงขอถามคำถามต่อ ท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า รัฐบาลได้มีการสืบหาหรือรับทราบเกี่ยวกับการอุ้มหายคุณวันเฉลิมนั้นรัฐบาลได้เข้าไปตรวจสอบข้อมูลตามที่เพจดังกล่าวได้ให้ข้อมูลแล้วหรือยัง เข้าไปดูแล้วหรือไม่ บุคคลที่ถูกเพจดังอ้างถึงมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ อย่างไร รัฐบาลช่วยตอบให้ประชาชนสบายใจหน่อยได้หรือไม่ว่ามีบุคลากรที่กินภาษีของแผ่นดินคนใด รู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายครั้งนี้ และช่วยตอบให้ชัดเจนหน่อยได้หรือไม่ว่าตามที่ปรากฏในข่าวข่าวสารดังกล่าว ที่ผมได้อ้างถึงนั้นรัฐบาลได้มีการสืบสวนสอบสวนบุคคลดังกล่าวแล้ว ท่านอาจจะไล่มาทั้งหมดไม่ว่ากันตอบไม่ตรงคำถาม แต่นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ตอบครั้งสุดท้ายเพื่อแก้ตัว บุคคลที่ประชาชนเขาตั้งคำถาม เรารู้กันอยู่ว่าเป็นใคร รัฐบาลแค่ไปดูในเพจที่ผมพูดถึงมา ท่านแค่ไปสอบสวนบุคคลนั้น ซึ่งมีข้อสงสัยว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในส่วนราชการเป็นบุคคลที่กินเงินภาษีของประชาชน ท่านไปดูให้ได้หรือไม่ ตอบให้ประชาชนได้ชื่นอกชื่นใจได้หรือไม่ว่าเขาไม่ได้ทำขอบคุณครับ
ครับเชิญรัฐมนตรีครับ
นั่นคือสิ่งที่สสรังสิมันต์โรมได้พูดไว้ในรัฐสภา และวันนี้มาฟังว่าเปิดความในใจว่าทำไมถึงช่างกล้าไม่กลัวหรืออย่างไร รังสิมันต์โรมบอกว่ามีคำขู่ว่าจะมีการอุ้มมีคนบอกมาถึงสองครั้ง และครั้งนี้โด่งดังจนแฮชแท็ก save โรมขึ้นอันดับหนึ่ง เราไปฟังกันครับ ประมาณแค่ไม่กี่นาที
เราก็ต้องยอมรับว่า พอบ้านเมืองของเรามันกลไกมันเป็นแบบนี้สภาพสังคมมันเป็นแบบนี้ คุณก็มีแค่สองทางอ่ะ คุณอยู่ให้นาน แต่ประเทศไม่เปลี่ยน กับคุณอยู่นานหรือเปล่าไม่รู้ ประเทศมันจะเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งนักการเมืองจำนวนไม่น้อยเลือกแบบแรก แต่ผมเลือกแบบหลัง ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งนี้นานไหม แต่วันนี้ก็ขอทำให้ดีที่สุด ทำให้คนเสียดาย ดีกว่าทำให้คน เห็นเราทุกวันแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความหมายอะไร เส้นของความกลัวที่เราคิดว่าถ้าเราไปแตะตรงนั้นเนี่ยมันคงเป็นเส้นที่ไม่ควรจะไปเพราะถ้าไปแล้วมัน มันคงจะเสี่ยงมากในวันที่ผมพยายามแตะเรื่องพวกนี้เนี่ยคนก็จะทักมาหาผมโอ้พูดดีจังเลยเก่งจังเลยกล้าหาญจังเลยแต่ข้อความนึงก็ดูแลตัวเองด้วยนะหากาดหรือยังไปซื้อรถหุ้มเกราะบ้างนะซึ่งมันมันมันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราสังคมไทยมันกลัวจริงๆเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ไม่ได้เราจำเป็นต้องไปดูให้เห็นกับตาเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่มีใครไปดูให้เห็นเนี่ยเราก็จะอยู่ในความกลัวแบบนี้ตลอดไป เป็นงานที่มันเกิดจากปัญหาที่เราซุกไว้ใต้พรมเนี่ยมานานก่อนคุณวันเฉลิมมันก็มีอีกหลายคนที่ที่ถูกพาตัวไปซึ่งเราไม่ได้พูดเราไม่ได้ทำมันอย่างจริงจังวันนี้มันเลยกลายเป็นคุณวันเฉลิมแล้วถ้าเราปล่อยไปอีกวันนึงมันก็จะกลายเป็นคนอื่นแล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จะเป็นไปได้เพื่อแสดงการยอมรับนับ
ตั้งแต่เป็นนักการเมืองเนี่ยคนบอกว่าจะโดนอุ้มเนี่ยสองครั้งครั้งแรกก็คือตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่สองก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อน
ใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เราไม่เคยได้รับข้อเท็จจริง หรือได้ยินข้อเท็จจริงจากรัฐบาลแม้แต่น้อยว่า ตกลงมันเกิดอะไรขึ้น กับการอุ้มหายคุณวันเฉลิม
กลายเป็นว่าหลายคนก็รับรู้ว่าเออมันมีเส้นความกลัวบางอย่างแต่ว่าเราก็พร้อมที่จะเงียบผมก็แค่ เอาที่ทุกคนพูดนั่นแหละต่อจิ๊กซอว์ให้ดูพูดได้ฟัง แล้วคุณว่าไงคุณยอมรับไหมล่ะกับสภาพแบบนี้ มันก็คงกลัวบ้างนะ มันก็คงมีความรู้สึกแบบ อืมกังวลในใจอะว่าตัวเราจะเป็นยังไงครอบครัวเราจะเป็นยังไงพรรคของเราเพิ่งผ่าน การถูกยิงระเบิดนิวเคลียร์จากอนาคตใหม่ก็กลายเป็นก้าวไกลมันก็คงมีความเป็นห่วงเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆในในพรรคเหมือนกันว่าเราจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่า แต่ว่า คือถ้าเรากลัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะทำอะไรอะ สสกลัวแล้วประชาชนจะเหลืออะไรอะ ดังนั้นผมคิดว่า มันก็ต้องฝ่าไปให้ได้ ปกติคนเขาก็จะลงว่าเขาได้เครื่องราชอะไร ได้ประกาศนียบัตรอะไร ได้การศึกษาอะไร ซึ่งมันก็คงเป็นเครื่องที่บ่งบอกถึงประสบการณ์เขาสำหรับผมการมีคดีความมันก็เป็นเครื่องที่บ่งบอกว่าผมมีประสบการณ์อะไรมา เราเห็นคนใหญ่คนโตในประเทศเนี่ยพูดกันเยอะว่าเฮ้ยนักศึกษาอย่าไปเคลื่อนไหวทางการเมืองเลยเดี๋ยวโดนดำเนินคดีเดี๋ยวเสียประวัติสำหรับผมนี่ไม่ใช่การเสียประวัติ นี่คือการได้ประวัติ นี่คือได้การได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติ การถูกดำเนินคดีในยุคที่เป็นเผด็จการไม่ใช่ความน่าละอาย แต่คนที่ดำเนินคดีพวกเราต่างหากคือความน่าละอาย ดังนั้นการมีคดีอยู่สำหรับผมมันแสดงให้เห็นถึงความน่าละอายของคนที่มีอำนาจที่ดำเนินคดีกับผมต่างหาก
นั่นคือความในใจของรังสิมันต์ โรม และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เปิดใจรังสิมันต์ โรมทำไมถึงกล้าพูด คำตอบเพราะถ้าสสกลัวแล้วประชาชนจะเหลืออะไร สังคมไทยมีเส้นแห่งความกลัว วันนี้ต้องกล้าพูดกล้าไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นคือเกียรติประวัติของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่ต้องพูดในรัฐสภาเพื่อไม่ให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีก ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนโดยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ